กูรูชี้ผีแดงควรขายบรูโน่เมื่อสร้างทีมใหม่ มีกูรูครับในวงการฟุตบอลอังกฤษครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายๆเจ้าครับโดยมีนัยยะสำคัญก็คือว่าถ้าแมนยูอยากจะสร้างทีมใหม่จริงๆเนี่ยต้องขายบรูโน่แฟร์นันเดสครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยบรูโน่เป็นกัปตันทีมครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ในตลาดซัมเมอร์เนี่ยมีข่าวว่าสโมสรจากซาอุอยากจะได้บรูโน่แต่ว่าเจ้าตัวเลือกจะอยู่ต่อและแมนยูก็ไม่ขายด้วยนะครับและก็ทำให้คำถามเกิดขึ้นครับว่าตำแหน่งของบรูโน่เนี่ยมันเหมาะสมกับแผนของอโมริมหรือเปล่าครับโดยหนึ่งในกุนซือที่ออกมาเรียกร้องให้แมนยูเนี่ยขายบรูโน่ก็คือพอล ปาร์เกอร์ครับเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยกำลังสร้างทีมใหม่เขามองว่าแผน 3-4-3 ของอโมริมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาครับแต่ปัญหาคือตำแหน่งของบรูโน่ครับเพราะเขามองว่านักเตะที่จะมาเล่นในแผนของอโมริมเนี่ยกองกลางต้องเป็นกองกลางที่เล่นได้ทั้งรุกและทั้งรับครับแต่ว่าบรูโน่เนี่ยออกแนว playmaker ซึ่งตำแหน่งของอโมริมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะที่จะให้บรูโน่ไปยืนต่ำแบบนั้นจะให้มายืนเป็นตัวบนก็ไปทับกับเอมเบโมแล้วก็กุนย่าอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายบรูโน่เพื่อให้ได้ราคาเงินมาสัก100 ล้านปอนด์แล้วเอาเงินไปเสริมทัพนักเตะที่ต้องการเนี่ยน่าจะตอบโจทย์แมนยูมากกว่าถ้าอยากจะสร้างทีมใหม่ในยุคของอโมริมจริงๆนะครับโดยปาร์เกอร์เนี่ยกล่าวบอกว่าณตอนนี้เนี่ยบรูโน่เนี่ยไม่เหมาะกับแผนนี้แล้วเพราะอายุอานามก็มากขึ้นส่วนตำแหน่งที่บรูโน่เล่นปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ทำให้ศักยภาพของบรูโน่เนี่ยลดน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นการย้ายทีมคือทางออกที่แมนยูก็น่าจะ win-win และบรูโน่ก็น่าจะ win-win ด้วยดังนั้นเนี่ยการที่แมนยูปล่อยบรูโน่แล้วไปหากองกลางคนใหม่เช่นคาร์ลอสบาเลบ้าก็ดีหรือจะดันคอบบี้เมนูมาก็ดีเนี่ยมันกลายเป็นกองกลางที่เหมาะสมกับแผนของอโมริมมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแมนยูต้องเลือกว่าจะเก็บบรูโน่แล้วเปลี่ยนอโมริมหรือจะใช้อโมริมและขายบรูโน่เพราะว่าปาร์เกอร์ยังมองว่าแผนงานของอโมริมเนี่ยมันยังไปต่อได้ซึ่งแฟนผีหลายคนก็มองว่าควรจะต้องขายกัปตันได้แล้วเพราะว่าตำแหน่งมันไม่ใช่หรือบางคนก็มองว่าควรจะเปลี่ยนแผนเป็น 4-2-3-1 แล้วให้บรูโน่เล่นตัวบนน่าจะตอบโจทย์มากกว่าอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าวิธีการของอโมริมหรือว่าแผนของบรูโน่ตำแหน่งการเล่นของบรูโน่มันจะมีการปรับเปลี่ยนจะลงล็อกมากขึ้นหรือไม่เพราะเกมหน้าเนี่ยเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเชลซีด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้แฟนผีว่าอย่างไรคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ